ป้ายแดง 750,000 พอเป็นมือ 2 แล้วเหลือเท่าไหร่ไปดูกัน วันนี้ลุงโอ๊ตพามาดู Toyota Sienta 1.5G ปี 2016 Minor Change เปลี่ยนจากรุ่นที่แล้วมาดวงไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์กระจังหน้าชุดนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลย รุ่นเดิมเนี่ยกระจังหน้าเป็นแบบตันๆ ไม่มีโครเมียม แต่คันนี้ดีไซน์ออกมาสวยกว่ารุ่นที่แล้ว คันนี้ถึงจะผ่านมาหลายปี แต่โดยรวมคันนี้ใหม่มาก ภายในคันนี้คุมโทนสีดำมาพร้อมกับเกียร์ออโต้พวงมาลัย3ก้านจับถนัดมือ จอ viewfinder นี่กว้างมาก รุ่นนี้ใครๆเห็นแล้วชอบบอกว่าเป็นรถกระป๋อง เพื่อนๆเห็นว่ารุ่นนี้เป็นทรงอะไร คอมเมนต์มาบอกลุงหน่อย ภายในห้องโดยสารคันนี้กว้างขวางนั่งสบาย เหมาะกับคนที่มีครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกบอกเลยครับว่านั่งสบาย แล้วก็บรรจุผู้โดยสารได้เยอะมาก อ๊อกเล็ตธ์ออโต้เปิดมาแล้วก็ 10 ปี ลุงโอ๊ตการันตีด้วยยอดขาย ได้รถดีแน่นอน ด้านท้ายของรุ่นนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมกันชนเนี่ยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์อีก 2 จุด กระจกบานเนี้ยลุงบอกเลยว่ามันกว้างมาก เวลาเราถอยเนี่ยทำให้เรามองเห็นวิสัยทัศน์ได้ดี ใครกำลังหารุ่นนี้อยู่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ขายเพียงแค่ 389,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 บาทเท่านั้น คนที่มีรายได้แค่ 14,000 บาท สามารถผ่อนคนเดียวได้ ใครสนใจคลิกคอมเมนต์ว่าสนใจ แล้วลุงโอ๊ตจะจัดให้